ครับก็ สวัสดีนะครับนะสำหรับ แฟนเพจนะครับ BOONYAFARM และนกหงส์หยก BOONYAFARM SUKHOTHAI นะครับ ก็ วันนี้ขออนุญาตเอาใจนะครับเอาใจ แฟนๆนกหงส์หยกก่อนละกันนะครับเดี๋ยวนกเลิฟเบิร์ดนะก็จะมีคลิปอื่นๆต่อไปนะครับช่วงนี้อาจจะมารีวิวพวกนกหงส์หยกก่อนนะครับนาทีสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ รังนะครับนะก็มีคำถามถามมาจากแฟนเพจนะครับถามมาจากคนที่เขาเป็นลูกค้ามารับนกไปมาซื้อนกจาก BOONYAFARM ไปนะครับเขาก็หลายคนก็ถามมานะครับโทรถามบ้างข้อความมาถามบ้างอธิบายรวมๆตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คำถามสำหรับคำถามที่ถามมามากนะครับก็คือ เลี้ยงเนี่ยนะครับจะใช้รังมะพร้าวนะครับหรือว่าใช้แบบรังแบบกล่องไม้นะครับดีนะครับดี สำหรับผมนะครับอันนี้นี่ส่วนของ BOONYAFARM นะครับ BOONYAFARM ตอนนี้ใช้ เป็นกล่องไม้เป็นหลักนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันไหนมีข้อดีข้อเสียอย่างไรแล้วเราก็มาสรุปตามความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ เอา กล่องเป็นแบบรังมะพร้าวก่อนนะครับ รังมะพร้าวนะครับนะที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นลูกมะพร้าวนะฮะ ที่เราหาได้ทั่วไปจากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับนะ1 ปีนะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับนะข้อเสียของลูกมะพร้าวเนี่ยก็คือ1ข้างในแคบนะครับแคบ ถ้าลูกนกมีหลายๆตัวเนี่ย4 ตัว 5 ตัวเนี่ยมันจะเบียดกันมากนะครับหรือว่า เวลาออกมาแล้วมันห่างสมมติว่าห่างกัน ตัวแรกออกไปแล้วเป็น สัปดาห์นึงแล้วตัวเป้งแล้วอีกตัวหนึ่งเพิ่งออกจากไข่ซึ่งไข่ไม่พร้อมกันเนี่ยอันนี้มีโอกาสทับกันตาย นะครับมีโอกาสทับกันตายได้มากเปอร์เซ็นต์ตายเยอะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลูกมะพร้าวเนี่ยนะครับไม่ค่อยมี4 ตัว 5 ตัวไม่ค่อยเห็นส่วนพอ3 ตัวเขาก็จะอยู่ได้สะดวกสบายนะครับอาหารการกินพ่อแม่เขาป้อนไหวเพราะว่ามันบินสูงหน่อยนึงนะครับนะ ก็ ลูกนกเราก็จะได้น้อยหน่อยเพราะมันเบียดกันนะครับอย่างที่2นะครับความเฉอะแฉะ นะความเฉอะแฉะในรังมันจะดูแลยากนะฮะ มันดูแลยากเพราะว่านกบางตัวเอาน้ำไปป้อนลูกนะครับเยอะนะครับเราจะเห็นว่าบางกล่องเปียกแฉะแล้วก็ขี้นกมันก็จะติดตามเท้าตามตูดตามขนนกเต็มไปหมดนะครับเราทำความสะอาดตรงนี้มันยากนะครับมันยากเราต้องออกมาแคะมา ความชื้นมันก็ยังอยู่นะครับนะเราจะใส่อะไรไปเดี๋ยวมันก็เต็มนะฮะมันก็ยากนะครับ อย่างที่3เลยอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ก็เดี๋ยวก็ผุนะครับเดี๋ยวก็ผุนะถ้าเป็นตะขอเนี่ยมันใช้ดีตอนแรกฮะเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเปลือกมะพร้าวนะตรงนี้เริ่มยุ่ยบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวมันก็หลุดตกบ้างลูกนกกระจัดกระจายนะครับอันนี้ก็ต่อไปมันก็คงจะเป็นลวดเหมือนเดิมนะครับคล้องขึ้นไปนะครับ อย่างต่อไปเลยนะครับข้อเสียของมันถ้าเราไม่เลี้ยงกรงรวมนะฮะถ้าเราไม่เลี้ยงกรงรวมเราเลี้ยงกรงแยกการเลี้ยงกรงแยกเนี่ยก็จะมีกรง จีนนะฮะกรงหมอนใหญ่เพราะฉะนั้นการเอาลูกมะพร้าวใส่เข้าไปเนี่ยมันใส่ประตูไม่ได้ นะครับมันเข้าออกยากนะครับเราก็ต้องเปิดฝาก่อนแล้วก็ค่อยๆเอียงเข้าไปแล้วไปประกอบข้างในนะครับแล้วไปแขวนพอแขวนปั๊บเนี่ยลูกมะพร้าวมันก็ไปกินที่ข้างในนะครับไปกินที่ข้างในนะครับมันทำให้การพื้นที่ในการออกกำลังกายการบินของนกก็แคบลง นะครับรีวิวนะฮะลูกมะพร้าวนะครับนะข้อดีข้อเสียก็ฟังไปแล้วนะครับนะก็แต่ถ้าซื้อแบบธรรมดาไม่เป็นแบบนี้นะข้อดีข้อหนึ่งของเขาคือประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับหรือใครมีลูกมะพร้าวอยู่ที่บ้านก็ผ่าทำเองได้ก็ประหยัดไปอีกนะครับอันนี้แล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นแบบกล่องนะครับกล่องอันนี้สั่งมานะครับนะสั่งในเฟซในเพจมานะครับแบบกล่องไข่นะครับนะก็จะมีการเจาะรูนะหน้าหลังมีล็อกนะครับนะมี ฝาเปิด นะครับนะ เปิดยากนิดหนึ่ง นะครับนะมีเปิดมีแบบนี้นะฮะแบบเปิดนะครับแล้วเข้าไป นะ มีกล่องไข่ข้างหน้า นะครับตรงนี้ก็ใส่ไม้คอนนะครับใส่ไม้คอน ให้นกมาเกาะแล้วก็เข้ารูไปนะครับแบบนี้เขาเรียกแบบรูหน้านะครับแบบรูหน้านะครับเราก็ใช้แปะไปที่กรงนะครับนะเจาะรูแล้วแปะไปที่กรง แล้วเปิดดูข้างหลังนะครับเปิดดูข้างหลังตรงนี้นะครับ เปิดปิดดูข้างหลังดูลูกนกข้างหลังตรงนี้ก็แบบรูหน้าแต่บางคน ก็สั่งแบบรูซ้ายรูขวารูอยู่ข้างๆนะครับก็เอาไปแปะกรงข้างๆนะครับนะแล้วก็เปิดรูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะก็คือเราจะเปลืองพื้นที่ระหว่างกรงไปอีก ช่วงตัวเขานะครับแต่ถ้าเป็นแบบรูหน้าก็คือกรงวางชิดกันได้เลยแล้วก็เอาอันนี้แปะไปข้างหน้าแต่มันจะมากินที่ทางเดินนะครับ ถ้าทางเดินเรามีไม่กว้างมันพื้นที่แคบเนี่ยเราก็เอารูซ้ายรูขวาไป ใส่เพื่อให้มันมีทางเดินกว้างขึ้นนะครับแต่ถ้าเรามีโรงเรือนกว้างทางเดินกว้างอยู่แล้วเราก็ใช้ ใช้รูหน้าไปแปะนะครับนะแล้วเราก็ จะมีพื้นที่วางกรงที่มันติดกันนะครับนะอันนี้เป็นการใช้งานนะครับนะก็มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับนะ อันนี้ก็แบบหนึ่งนะครับก็ราคาตอนนี้ก็ประมาณสัก60 บาทก็อันนี้แบบมีถาดนะครับแบบมีถาดนะ ก็จะเปิดขึ้นบนนะฮะเมื่อกี้เปิดลงล่างใช่ไหมฮะอันนี้แบบมีถาดก็จะเปิดขึ้นบนนะครับเปิดขึ้นบนก็เปิดแล้วก็มีถาด นะครับเห็นไหมฮะ นะเราก็สามารถถอดเอาถาดเนี้ยนะครับมาดูลูกนกมาถ่ายรูป ไปเคาะทำความสะอาดแล้วก็มาใส่ เหมือนเดิมได้นะครับโดยที่เราไม่ ต้องถอดกล่องไปนะครับนี่เป็นข้อดีแต่มันก็จะแพงขึ้นมาเพราะว่าค่าทำถาดเพิ่มอีกนะปิดเปิดมันก็ไม่เหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็ประมาณสัก70 บาทนะประมาณสัก70 บาท75 บาทอยู่ที่ราคา วัสดุที่ทำด้วยนะครับนะแต่ก็คุ้มใช้งานไปนะจนตลอดฮะเพราะว่ามันไม่มีผุไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะนะการจะเอาออกมานกไข่นกทำเฉอะแฉะเปียกเปื้อนแล้วมันจะผุพังมันก็มีตัวนี้รองอยู่แล้วนะมันช่วยได้เยอะนะครับ นะแล้วก็ ที่นี่ฮะเดี๋ยวขึ้นเพจให้ดูนะฮะน้องนายนะครับน้องนายบ้านรังนกนะครับของพี่ชาย ทำดีมากนะฮะดูเหลี่ยมดูการขัดเหลี่ยมอันนี้นี่ไม่ใช่ว่าทำมา ให้พี่ทำมาเป็นพิเศษแล้วเอามารีวิวกล่องเดียวนี่ไม่ใช่นะฮะมาตรฐานฝีมือเขาเลยนะครับนะสั่งผมก็สั่งที่นี่มาใช้นะแต่แรกๆพี่เขายังไม่ได้ทำนะครับนะผมก็ไปสั่งจากเฟซจากอะไรมานะก็เดี๋ยวจะให้ดูงานแต่ผมไม่ได้ ไปดิสเครดิตอะไรคนอื่นเขานะฮะแต่ว่าอันนี้ผมสั่งมาครั้งแรกนะครับนะแล้วก็ จากเฟซเราทั่วไปนะครับนะมันก็ไม้ตัดธรรมดาไม่ได้กลึงไม่ได้อะไรแล้วก็บางนะครับบาง นะครับนะ นะครับตรงนี้นะครับนะ ก็ลองเลือกดูฮะเผื่อมีร้านไหนที่เขาทำดีๆก็ตรงนั้นเราก็สั่งไปได้นะแต่ตรงนี้ผมสั่งมาจากตรงนั้นเจ้าหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เจ้าหนึ่งก็ แล้วก็ให้พี่ชายทำมาแล้วก็ดูฝีมือแต่ถ้าพี่ทำมาไม่ดี ผมก็ไม่รีวิวแล้วผมก็ไม่ได้สั่งนะครับเพราะว่านะผมก็ต้องบอกว่าพี่ทำให้มันดีหน่อยนะครับนะเพื่อลูกค้าเราจะได้ภูมิใจนะครับนะก็ ตรงนี้นะครับนะ กลึงเรียบร้อยนะครับบานพับนะครับที่จับ นะ ปิดเปิดนะกล่องทำสนิทนะฮะเรียบร้อยดีนะครับนะเรียบร้อยดีและข้อหนึ่งนะครับนะที่เด่นนะครับนะก็คือช่องนี้เห็นไหมช่องจากรูคอนหรือรูเข้าตรงนี้จะกว้างนะครับจะกว้าง อาจจะต่างจากที่บางคนใช้ทั่วไปนะครับนะที่สั่งมา ตรงนี้จะไม่สูงจะแคบพอแคบปั๊บเนี่ยเวลาเรา ใส่ขี้เลื่อยหรือลูกนกขี้พอกขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับนะแล้วลูกนกมันออกมาตรงหน้ารูเนี่ยแล้วก็จะตกง่าย นะครับอันนี้เป็นข้อเสีย ผมก็เลยเอาข้อเสียที่ผมใช้มาจาก ที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับมาบอกพี่ว่าให้พี่ชายทำตรงนี้นำรูตรงนี้ให้สูงขึ้นนะครับเพื่อว่าลูกนกของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้จนโตแล้วก็ไม่ตกออกมาง่ายนะครับนี่เป็นข้อดีเดี๋ยว สั่งได้นะครับสั่งโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านผมนะฮะไม่ต้องผ่านผม เป็นของน้องนายบ้านรังนกนะครับนะเดี๋ยวจะขึ้น เฟซให้ดูแล้วก็สั่งกันได้นะราคาถูกแน่นอน แล้วคุณภาพดีมากไม้หนามากนะต่อไปนะครับนะเนี่ยเวลาใช้นะตรงนี้มันกว้างนะกว้างนะ มันกว้างกับลูกมะพร้าวแน่นอนนะครับแล้วก็ลูกนกอยู่สบายนะครับ BOONYAFARM เราก็ใช้อยู่นะแต่ข้อเสียของ กล่องไม้ก็คือลูกนกขาถ่างง่าย เพราะว่าพื้นมันแข็งเกลี้ยงๆพอลูกนกออกมาปั๊บนะเราเอา แม้เราเอาอะไรนะ เนี่ยฮะขี้เลื่อย ขี้เลื่อยใส่เข้าไป ตรงนี้ นะ แม้แต่ขี้เลื่อยอย่างเงี้ยมันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าพอนกออกมาใช่ไหมฮะขาเขาก็จะปัดปัดปัดขี้เลื่อยก็จะแหวกเกลี้ยงหมดเลยนะครับนะสุดท้ายแล้วนกก็จะขาถ่างได้ง่ายนะครับเราก็มีปัญหามันอยู่ตรงนั้นเราก็มาแก้ปัญหาซะข้อดีมันมีหมดแล้วนะครับข้อเสียมันอยู่ตรงนี้เราทำยังไงจะปิดข้อเสียมันได้นะครับเราก็ ใช้นี่เลยฮะ นะที่ BOONYAFARM จะใช้ตะแกรงเห็นไหมตะแกรงพลาสติกถูกอะนะ ถูกมากซื้อมาเมตรเดียวก็ใช้ได้นะเป็น10กล่องนะครับนะก็เอามาตัดนะครับวัดขนาดตัดให้พอดีแล้วก็ โรย BOONYAFARM จะโรยนี้ก่อนนะฮะผมจะโรย ขี้เลื่อยลงไปลอง ข้างล่างก่อนนิดนึงนะครับบางครั้งมันจะช่วยซับความชื้นจากขี้นกเนี่ย แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับกดลงไป พยายามทำให้มันแนบนะครับทำให้มันแนบแนบแน่นๆนะฮะบางคนตัดแล้วหลวมบางทีนกเขา เขี่ยบ้างจิกบ้างลูกนกลอดไปอยู่ข้างใต้นะเกิดเสียหายอีก แล้วก็พอเสร็จใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะนะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โรย ขี้เลื่อยนะครับโรยขี้เลื่อยไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับนะเพื่อช่วยดูดความชื้นซับ ขี้ซับน้ำบางตัวที่มาป้อนนะครับ ก็อย่าง ลักษณะก็เป็นแบบนี้ลูกนกก็อยู่ง่ายอยู่สบายนะครับแห้งไม่ชื้น พอ เอาขาพอมีเล็บปั๊บเขาก็เอาเล็บจิกไปตรงรู ของตะแกรงขาก็ไม่ถ่างนะครับนะเมื่อ เราเสร็จแล้วลูกนกโตแล้วนะครับเริ่มลงรังกันแล้ว นะครับเราก็เอาออกมาแกะแผงออกไปเคาะนะขี้นกที่เขาเลี้ยงชุดแรกออกมาเคาะทำความสะอาดแล้วก็ใส่ใหม่ก็กล่องก็สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ลูกนกก็สุขภาพดีไม่ติดโรคไม่เป็นโรคนะครับ นี่นะคือข้อดีข้อเสียของ รังแบบมะพร้าวนะครับหรือว่ากล่อง นะครับนะก็ไปเลือกใช้ดูง่ายเราก็ใช้ รังมะพร้าวนะครับนะแต่ถ้า นึกถึงระยะยาวความสะดวกสบายการดูแลก็นึกถึงรังไม้นะครับนะสำหรับ BOONYAFARM วันนี้ก็ มี รีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมนะครับนะขอขอบคุณครับผม